ผักติ้วค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ เพิ่น ผักบ้านบ้านบ้านป่าเฮา แกงใส่ผักหวาน แซ่บหลาย กินซื่อๆก็แซ่บ มีผักหวานอีกค่ะ อันนี้ผักหวานป่าแต่ว่า อยู่บ้านเจ้าของสวนเพื่อนเอามาให้เลย เพื่อนเพื่อนเอามาให้ ผักหวานก็แซ่บคือกัน เนี่ยเบิดเลยเด้เนี่ยค่ะเนี่ยมีแต่อ่อนๆอยู่ ขอบคุณขอบคุณคุณน่ะ ผักหวานมีแต่โชว์ผักมือเนี่ย ผักหวานผักติ้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพื่อนเรามาฝาก อันนี้บักม่วงไปเนี่ย กินบักม่วงย้ำมือแรงเอง มีฮอด อันนี้ใหญ่แล้วรุ่นใหญ่แล้ว ใส่แก้ว ใส่ปลาแดกใส่พริกผง อันนี้รุ่นนี้ เอา พ่อใหญ่แล้วจามใส่ ยายไหม กินให้มันสวง คัก คักหลายจ้า